phangan ครับตอนนี้ก็อยู่ที่ สายใต้นะครับ รถออก1 ทุ่มตรงครับชานชาลาที่34ครับเพื่อที่จะไป donsak ครับ เราจะไป phangan ครับไป full moon party ครับ โอเคครับ การเดินทางจะเป็นไงนั้นก็ ฝากติดตามด้วยครับ ครับตอนนี้ก็ เราไปขึ้นรถครับ เราครับชานชาลาที่34ครับ ขึ้นรถมาแล้ว
You บิลลี่
เอาขึ้นมาไงเนี่ย
samui
ได้อยู่แล้วแหละ
รถก็จอดให้พักทานข้าวนะครับก็คือ กินฟรีนะครับเนี่ย เอาตั๋วไปแลก ครับ สวัสดีเช้าที่สดใส
สดใสมากไหมครับ ตอนนี้ 6:17
โอ้โห17 6:17ด้วย
6:17 iPhone 17
นอนจริง เอาไปซื้อตั๋วนะครับ
เที่ยวเวลา 6:30 น. ขอเชิญผู้โดยสารลงเรือได้เลย กรุณาเดินตามทางเดินของผู้โดยสารค่ะ นาฬิกา 30 นาที
ตอนนี้ก็อยู่ที่ donsak นะครับ ท่าเรือ ก็รอไปเกาะพะงันครับก็มาล้างนุ่งล้างหน้าก่อนนะฮะ รถกำลังจะไป samui บรรยากาศครับบรรยากาศเช้าๆ ตอนนี้เป็นจุดขายตั๋วนะครับระหว่างรอก็มีร้านค้านะครับผม ตอนนี้ก็ได้เวลาขึ้นเรือแล้วนะครับก็เดี๋ยวรอดู phangan
Wait, wait, wait. Influencer.
คิดเข้ากลับหน่อย
Baby, show your face.
Together.
Together. Why robot is destructive? Look. Look.
ซีทราน ริมทาน ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์ของผมทุกทริปนะฮะ ยาแก้เมารถเมาเรือไดวินนะ ดี ตอนนี้เรือก็ออกจากท่าแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อยู่บนเรือซีทรานนะครับ บรรยากาศบนดาดฟ้าเรือนะครับวันนี้ ข้างหน้าเนี่ยครับก็จะเป็นเกาะphanganนะครับ เดี๋ยวเราน่าจะต้องลงที่ ท่าเรือท้องศาลานะครับ ครับตอนนี้ก็ถึงเกาะphanganแล้วนะฮะ นี่ก็ถึงเกาะphanganแล้วนะครับ เดี๋ยวเดินไปที่พักครับ ที่พักห่างจาก ท่าเรือ 1.7 เอ้ย 1.4 กิโลครับ ประมาณนี้ จากครับ เราต้องเลี้ยวขวา
ขวา ขวานู้น
เนี่ยใช่ ตอนนี้ก็กำลังเดินไปที่พักนะครับ บรรยากาศที่เกาะphangan วันนี้ตรงกับวัน full moon party นะครับ ก็เดี๋ยว ไปปีนเขาก่อนดีกว่า เรามันสายเขาอยู่แล้ว เกาะphanganครับ มาลอตเตอรี่6 ล้าน
เสียงดวง
ถูกแน่นอน เอามาเอานี้เอานี้เนี่ย รางวัลที่ 1อยู่ที่เกาะphanganแล้ว
เออ
ใช่ใช่
เย็นแค่เย็นแค่
ที่พักจะเป็นที่พักที่ผมจะพักในวันนี้นะครับ phangan ไอซ์แลนด์วิว บรรยากาศดีมากครับผม นี่เป็นที่พักของกระมุกนะครับ ดีมากครับ สวยมาก ติดชายหาดเลยดู โคตรดี มีทุกอย่าง นี่เข้าไปนู่น ตอนนี้กำลังขึ้นไปผาสวรรค์นะครับ
สวรรค์เอีย
Viewpoint ไปกันต่อ มาทะเลมาขึ้นเขา
I mean, I didn't bring it big. I forget to bring it. Sorry. Sorry, I'm bored. I'm bored. I'm bored.
บัตเทิลบี ตูด ถ่ายรูปไหมกับบีชเดี๋ยวค่อยถ่าย
มุก ตรงนี้ก็เป็นหอคำนะ
โอ้โอ
หาแต่แนวมาให้
โอ้แรง
ตอนนี้ก็อยู่ที่ ผาสวรรค์ครับ viewpoint ฮะ โคตรสูงเลยแล้วก็สวยด้วย ลมแรงไป ขึ้นหน่อย จุดนี้แหละ มุกต้องลงแมงล่างก่อนนะ เออ
โอเคหันหน้ามา
เดี๋ยว มาบุ๊กไว้ก่อนได้ปะ <laughs> เจ๋งเลยว่ะ ตอนนี้ก็พร้อมไป full moon party นะฮะ ตอนนี้ไม่ไหว ชาวแก๊งครับกลับแล้ว
ถ้าอยากจะบอกว่าพวกเราทำได้ทุกคนทำได้1 วัน 2 วัน 1 คืนเกาะพะงันจากกรุงเทพบขส
ไปกันต่อกลับบ้าน
ไป
ขากลับนั่งรถพยากลับครับผม เกาะพะงัน 2 วัน 1 คืน
Ladies and gentlemen, now Royal 2 High Speed Catamaran arriving at Chumphon. For the passengers traveling at ticket to Chumphon, Hua Hin and Bangkok, please take your baggage right now and use at the back exit.
ตอนนี้ก็ถึงชุมพรแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็น จุด เปลี่ยนจากเรือมาเป็นรถนะครับ เพื่อจะเดินทางกลับกรุงเทพครับ ถนนข้าวสารครับผม ก็เดี๋ยวรถมาตอน5 โมงนะครับ ก็ตอนนี้ก็เดี๋ยวหาของกินนิดนึงก่อน อาหารครับ
รถที่จะเดิน Bus nearby the train. Green color the bus in the middle
นี่ครับ อันนี้ก็แป๊บนึง
Color the bus nearby coffee shop.
ถึงแล้วถึงแล้วแล้วเดี๋ยวนั่งรถกลับบ้านต่อ
<laughs> นั่งนานขาบวมเวอร์ ตีนบวมเลย
อีกหนึ่งนะ
ตี 1:10
จบแล้วครับทริปนี้จบ
ไปกันต่อ
ไปกลับบ้านเลย โอเคปิดคลิปครับ bye bye
เจอกัน See you next trip.
<laughs>